มาค่ะพี่น้อง เป็นคนเฒ่าๆ วัดกะเข้า เหล้ากะกินจ้า มื้อนี้สิพามาวัดสว่างหัวนาคำนะคะ อยู่อำเภอยางตลาด จังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะ ตรงจุดนี้เรียกว่าประตูบุญนะคะ ตกแต่งด้วยตุงอีสานนะคะ งดงามมากเลยค่ะ สายบุญไม่ควรพลาดนะคะ ด้านหน้าอุโบสถนะคะ จะมีท้าวเวสสุวรรณกับท้าววิรุฬหกกุมภัณฑ์นะคะ ด้านในไฮไลท์ของวัดก็คือ อุโบสถสิมอีสานไม้พันชาติเด้อค่ะ เพิ่นสร้างขึ้นตั้งแต่ปี พ.ศ. 2552 นะคะ เป็นศิลปะล้านนาผสมล้านช้างนะคะ แกะสลักได้งดงามมากเลยค่ะ เวลาก่อสร้างอยู่ 9 ปีนะคะ เสร็จสิ้นในปี 2561 นะคะ ราคามูลค่าก่อสร้าง 30 ล้านบาท โอ้ย เป็นบุญตาบุญใจของเฮาอีหลีค่ะ ที่เฮาได้มาเนาะ มาตอนกลางวันนี่ แดดแฮงอีหลีค่ะ เพิ่นให้ถอดรองเท้าเด้อค่ะ ย่างบริเวณนี่ แดดร้อนแต่อิ่มบุญอิ่มใจค่ะ สายบุญสายมูไม่ควรพลาดนะคะ